ปัจจัยที่สิบคือปุเรชาตปัจจัย ได้แก่รูปซึ่งเกิดก่อนแล้วยังไม่ดับเป็นปัจจัยแก่จิตโดยปุเรชาตปัจจัย เพราะฉะนั้น จิตและเจตสิกไม่ใช่รูปแต่ว่าเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันได้โดยณปุเรชาตปัจจัย คือเป็นปัจจัยโดยไม่ใช่ปุเรชาตปัจจัย ปัจจัยที่สิบเอ็ด ปัจฉาชาตปัจจัย ได้แก่ จิตทุกดวงนะคะ อุปการะแก่รูปซึ่งเกิดก่อน โดยที่จิตนั้นเกิดภายหลัง เพราะฉะนั้นสำหรับณปัจฉาชาตปัจจัยก็คือ จิตและเจตสิกซึ่งเกิดโดยไม่ได้อาศัยปัจฉาชาตปัจจัย